ค่ะก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้าควรสิพามาเบิง เพาะบัวแดงเนาะค่ะเนาะว่าได้สามมือห้ามือเจ็ดมือนี่มันสิออกได้ขนาดใดเนาะค่ะ สิบมือ มันสิออกได้ประมาณส่ำใดเนาะค่ะ ป้าควรก็สิพามาเบิงเนาะค่ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าควรในเด้อค่ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปป้าควรสิได้มาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิงอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันก็มีถึงปัญหา มีถึง หลายๆอย่างเนาะค่ะป้าควรก็สิได้มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะค่ะปัญหาเกิดขึ้นกับการเพาะบัวแดงนี่มีอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะค่ะตามป้าควรมาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะค่ะก็ตามป้าควรมาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ได้สามมือเนาะค่ะกำลังงอก นี่ค่ะ ปกติห้ามือเนาะค่ะจังสิเปิดตักฟองอากาศ แต่อันนี้ป้าควรก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะมันกำลังงอกได้ ป้าควรปลูกไว้ได้สามมือเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็มาเบิ่งอันได้ห้ามือเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะอันนี้ได้ห้ามือ ก็สวยงามเนาะค่ะเนาะ ป้าควรก็ ว่ามันฟองอากาศมันกำลังมีแล้วก็สิได้มาตักออกเนาะค่ะเนาะ ฟองอากาศก็บักอย่างหลาย ครบห้ามือแล้วก็ต้องมาเปิดตักออกเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันหยันน้ำมันเน่า คันตักออกแล้วคันน้ำมันบกแห้งกะ เอาน้ำเติมเขาอีกเนาะค่ะเนาะปกติเขาตักออกเอาถ้วยตักออก ตักฟองออกแล้วก็ คันน้ำมันบกแห้งกะต้องเอาน้ำเพิ่มลงอีกเนาะค่ะเนาะ สิพามาเบิ่งอันที่ได้เจ็ดมือเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ได้เจ็ดมือ โอ้งอกบักยางงามเลยได้เจ็ดมือ เบิ่ง งามอยู่เนาะค่ะเนาะนี่เนาะ ตัวนี้ป้าควรใส่น้ำยาเลี้ยงรากไหมค่ะ ลองมึง อันใส่อันบ่ใส่แต่ตัวนี้ใส่กับหูซื้อว่ามันงอกได้งาม งอกขึ้นเร็วยาวเร็วเนาะค่ะเนาะ น้ำยาเลี้ยงรากสูตรของป้าควรเฮ็ดเองเนาะค่ะ กะ เอากะปิส่วนหนึ่ง สูรสส่วนหนึ่ง แล้วก็เอ็มร้อยขวดหนึ่งเนาะค่ะเอามาผสมกัน แล้วก็ใส่ สามส่วนสี่ส่วนเนาะค่ะใส่ผสมน้ำลงไป โอ้งอกบางอย่างยาว เนาะค่ะ อันนี้ได้เก็บมือใส่น้ำยาเลี้ยงรากซอยเนาะค่ะเนาะ ก็ต้อง ซอย น้ำยาเลี้ยงรากมันจังค่อยสิงอกเร็วเนาะค่ะ ฟองอากาศเดี๋ยวพอควรก็สิตักออก อันนี้ได้เก็บมือแต่มันงอกเงาเงากว่าอันที่เฮาบ่ได้ใส่เนาะค่ะเนาะ งามดี ปลอดภัย ปลูกสะอาด สิกสิพามาเบิ่งอันได้สิบมือเนาะค่ะเนาะ สมหนาเป็นจังไดเนาะตัวนี้ได้สิบมือ อันนี้ได้สิบวัน โอ้ ก็ยาวกำลังกางใบออกเนาะค่ะเนาะ ก็พร้อมสิได้เก็บละ ก็เลยตัก ตักฟองอากาศออก สวยงามอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ได้สิบมือ คลิปต่อไปป้าควรกสิ เก็บผลผลิตเนาะค่ะเก็บ สายบัวแดงออกมาขายเนาะค่ะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าควรนี่ด้วยค่ะ เพื่อคลิปหน้าป้าควรสิได้ สิ่งใหม่ๆได้มาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อปัญหามันที่เกิดกับบัวแดงนี่เนาะค่ะ ล้างหัวมันบ่สะอาดหนึ่งละ มันก็สิทำให้น้ำเน่า ขี้ต้มมันหลายเนาะค่ะเนาะ อีกอันนึงก็คือว่าหัวมันแห้งแห้งบ่ดีเนาะค่ะ หัวหัวใหญ่ๆมันนั่นก็ตากให้มันแห้งป้าควรเคยประสบปัญหา ตากบ่แห้งเนาะค่ะเนาะเอามาลงมันก็งอกอยู่เรื่องงอกแต่ว่ามันหัก หัวมันเน่าๆคือหัวใหญ่แห้งมันก็ ยังแห้งบ่ทันดีเนาะค่ะค่ะว่าตากสามแดด แต่หัวหน่วยมันก็แห้งแต่หัวใหญ่มันบ่แห้งเนาะค่ะเนาะ มันก็ ทำให้หัวนี่เน่าน้ำเน่า คันน้ำเน่าก็ให้พ่อแม่พี่น้องนี่ทายน้ำเลยค่ะ ทายน้ำออกเอาน้ำใส่ใหม่ แล้วก็เอาหัวเน่านั่นออกไปถิ่ม ว่าคันมันสิพาหมูเน่าเนาะค่ะเนาะมันก็สิมีกลิ่นเหม็น มันก็ บ่ อันนี้เนาะค่ะเนาะ เน่าน้ำเน่ามันก็สิกินบ่แซ่บ ปลูกในบ้านมันก็สะอาดเนาะค่ะดีกว่าอยู่ในห้วยในหนอง มันสิมีพวกไข่ปิ้งไข่หยังเนาะมันกินมันบ่ปลอดภัย ปลูกในบ้านเฮานี่มันก็สะอาดสวยงาม กินมันก็มั่นใจเนาะค่ะเนาะ คันอยากได้หัวบัวไปขายกะโอ้ยไปปลูกกะกะพ่อมีอยู่เด้อค่ะป้าควรกะพ่อมีแน่อยู่ กะพ่อแม่พี่น้องอยากปลูกตามหรือว่าอยาก อันนี้กะเบอร์โทรกะสิทิ้งไว้ใต้คลิปเด้อค่ะ กะโทรมาติดต่อสอบถามป้าควรได้เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าควรในเด้อ คลิปหน้าคลิปใหม่ป้าควรก็สิได้มาลงเบิงอีกให้เบิงอีก คลิปต่อไปป้าควรสิพาเก็บสายบัวเนาะค่ะเนาะ สิพามาเก็บหอด ครบสิบห้าสิบหกมือพร้อมเก็บเนาะค่ะกะป้าควรก็สิได้มาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้กะป้าควรก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะที่ได้มาบอกเรื่องปัญหาเกี่ยวกับหัวบัวหรือว่า ไอ้น้ำยาซอยเหลียงหลากเหลียงหยังเนาะค่ะเนาะ มันจังค่อยสิได้งอกได้ออกเร็วเนาะค่ะค่ะมารอแต่ แบบธรรมศาสตร์มันก็ออกสาเนาะค่ะเนาะ บ่ทันใจ ค่ะได้มาบอกพ่อแม่พี่น้อง เรื่องเห็ดน้ำยาเลี้ยงหลากกับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ป้าควรก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ